โอเคครับสำหรับในคลิปนี้นะครับ ครูจะติวข้อสอบให้กับพวกเรานะครับ ใน EP ก่อนหน้านี้คือเรื่องของ adverb ใช่ไหม ใน EP นี้นะครับเป็นเรื่องของ passive voice นะครับ passive voice เนี่ย EP นี้ครูไม่อธิบายแล้วนะ ว่ามันใช้อย่างไร มันมีโครงสร้างยังไงครูไม่อธิบายละ สิ่งที่ครูจะหยิบข้อสอบมาอธิบายให้พวกเราเลยนะครับ มาดูในข้อแรกกันเลยนะครับครูมีโจทย์ให้ I Jap language fluently แบบนี้นะครับ choice มันมีสมมตินะ am spoken มีอะไรอีก มี speak นะครับ หรือ speaks แล้วก็ will be spoken แบบนี้นะครับ อันเนี้ยในข้อเนี้ยมันเป็นการถาม สังเกตก่อน passive voice โครงสร้าง passive voice เราต้องทำยังไง เราโครงสร้างเขามันเป็นยังไงนะ มันเป็น subject ตามด้วย verb to be ใช่ไหม แล้วก็ verb 3 แล้วตามด้วยคำว่า by ใช่ไหมครับ ถ้าไม่มีคำว่า by ส่วนมากมันจะเป็นประโยคที่เป็น active ประโยค active ก็คือ subject จะตามด้วย verb นะครับ แล้วก็ตามด้วย object แบบนี้ แล้วอีกอย่างหนึ่งเมื่อเรียนเจอข้อสอบนะครับ สังเกตดูนะครับ ถ้ามันมีเนี่ย ถ้ามี I U V D H it อยู่ด้านหน้าประโยคแบบนี้นะครับ สิ่งที่เราจะต้องสังเกตคือ เราต้องสังเกตดูด้านหลังว่ามี by ไหม อย่างในข้อนี้ที่ครูยกมาเนี่ย มันไม่มี by ถูกไหม ถ้ามันไม่มี by นะครับ มันก็จะต้องเป็นอะไรเอ่ย มันก็จะต้องเป็นเขาเรียกว่าเป็น เป็น active voice ใช่ไหมครับ พอเป็น active voice ปุ๊บ สิ่งที่เกิดขึ้นเป็นยังไง เราก็ต้องหา verb ให้กับเขานะครับ ดังนั้นในข้อนี้นะครับ ในข้อนี้ก็จะเป็นอะไรเอ่ย ข้อนี้ก็จะต้องตอบ speak นะครับ เพราะว่ามันหาแค่ verb ตัวเดียวไง มันไม่ได้หาที่เป็น passive voice ถูกเปล่า ดังนั้นข้อนี้จึงตอบ speak ธรรมดานะครับ ทีนี้มาดูข้อถัดไปนะครับ ข้อถัดไปคือ I แล้วก็ by Peter Yesterday อ่ะ แล้ว choice เขาดันมีบอกว่า was seen มีอะไรอีก saw แล้วก็ was seeing แล้วก็ am seen อ่ะ นักเรียนดู อย่างแรกนะครับ ตัดอันที่มันไม่เกี่ยวข้องออกก่อน อันที่มันไม่เกี่ยวข้องคืออะไร ก็คืออันเนี้ยโจทย์เขามี by ให้ แสดงว่าสิ่งที่เรียนจะต้องหา ก็คือหาคำตอบของ passive voice นะครับ พอหาคำตอบที่เป็น passive voice ปุ๊บ สิ่งที่จะต้องตัดออก อันแรกคือคำว่า saw แน่นอนเลย เพราะว่ามันไม่ตรงโครงสร้างไงนะ ทีนี้มันมี was was แล้วก็ am สิ่งที่ตัดออกอีกอันหนึ่งเพราะก็ต้องตัดข้อ choice นี้ออก เพราะว่า keyword มันมี yesterday อยู่ในนี้นะครับ พอมันมี yesterday อยู่ในนี้ปุ๊บ นั่นหมายความว่า มันเป็นอดีตไปแล้ว มันไม่ใช่ปัจจุบัน แต่ถ้าตรงนี้มันบอกว่าเป็น now แบบนี้ครับ ตรงเนี้ยสิ่งข้อที่ถูกต้องมันจะต้องเป็นข้อ 4 แต่เนื่องจากโจทย์ original เขาอ่ะมันไม่มี now มันเป็น yesterday ดังนั้นมันเหลือ 2 ข้อ คือข้อ 1 กับข้อ 3 นะครับ ครูถามว่าแล้วเราจะเลือกข้อไหน verb 3 เป็น verb ที่เติม ed หรือเปลี่ยนรูป ไม่ใช่ verb ที่เติม ing ดังนั้นข้อที่ต้องตัดออกอีกหนึ่งข้อก็คือข้อ 3 คำตอบคือข้อ 1 นะครับ เพราะว่า was ทำหน้าที่เป็น verb to be ส่วน seen ทำหน้าที่เป็น เขาเรียกว่าทำหน้าที่เป็น verb ช่องที่ 3 นั่นเองนะครับ ต่อไปอีกสักข้อหนึ่ง อีกข้อหนึ่งคือ dinner จุดๆๆ แล้วก็ at 6 a.m. แบบนี้ใช่ไหม อ่ะคำตอบ choice อันแรกคือ will eat อีกอันหนึงคือ is eating อีกอันหนึงคือคำว่า ate อีกอันหนึงก็ will be eaten อ่ะ อันเนี้ยเป็นเรื่อง passive voice เห็นเลยนะครับ คำตอบนะครับ ถ้ามันมีkeyword ไม่เยอะ มันมีอะไร มันมีจุดสังเกตให้เราไม่เยอะ ให้เราหาอะไรที่มันเป็น verb 3 ซึ่ง eat ตัวนี้ก็เป็น verb 1 eat ตัวนี้คือ verb 1 เติม ing ซึ่งไม่ถูกต้อง มันไม่เกี่ยวข้องกับ passive voice นะครับ ate ตัวนี้เป็น verb 2 แต่ eaten เป็น verb 3 ดังนั้นในข้อนี้นะครับ เราก็สามารถเลือกเอาข้อ 4 ได้เลย นะครับ แต่ถ้าเกิดว่ามันมีคำว่า eaten อยู่หลาย ๆ จุด เออ สิ่งนี้เราจะต้องมาพิจารณาดูข้างหน้าละว่าอีตัว verb ช่วยของมันนะ verb to be ของมันนะมีอะไรบ้างนะครับ เอาอีกสักข้อหนึ่งนะครับ อีกสักข้อหนึ่งอย่างเช่นในข้อนี้ the house จุดๆๆแล้วก็ by the strong wind last night อ่ะ choice ของเรานะครับ มันก็จะเป็น was destroy destroy is destroying แล้วก็ is destroy แบบนี้นะครับ อ่ะ last night ข้อนี้มันมีคำว่า last night อยู่ในประโยคนะครับ สิ่งที่เราจะต้องตัดออกก็คือ verb to be จะต้องไม่ใช่เป็นปัจจุบัน ดังนั้นข้อนี้ตัดออกไป ข้อ 3 กับ 4 ตัดออกไปเลยนะครับ แต่ข้อที่ยังต้องเก็บไว้คือ 1 กับ 2 แล้วทีนี้ในโจทย์มันไม่มี verb to be ไว้ให้ ดังนั้นเราก็ต้องเติม verb to be ด้วย ก็ต้องตัดข้อ 2 ออก คำตอบจึงเป็นข้อ 1 นะครับ อันนี้ครูไม่ได้ให้เราดูความหมายเลยนะ เราแค่ให้เราดูkeyword แล้วก็ดูโครงสร้างนะครับ พอมันตัด choice ออกปุ๊บมันเหลือคำตอบที่ถูกต้องคือแค่ข้อ 1 ข้อเดียวนั่นเองนะครับ ก็คือ subject ตามด้วย verb to be แล้วก็ verb 3 ใช่ไหม แต่เนื่องจากตรงเนี้ย last night มันเป็นอดีต ดังนั้น verb to be ก็ต้องเป็นอดีตด้วยนะครับ ถ้าเกิดว่า keyword ของเขาเป็นปัจจุบัน verb ก็ต้องเป็น verb to be ที่เป็น verb ปัจจุบันนั่นเองนะครับ ง่ายไหม ไม่ยากเนาะ verb ไอ้ passive voice นะครับเรื่องของ passive voice ครูออกทั้งหลักแล้วก็เพิ่มเติมไอ้ RW นะครับ ก็ถือว่าเป็นการติวไปในตัวเลยนะครับ โอเค ไปแล้วครับ บ๊ายบาย